และตอนนี้ครับเรามาถึงแล้วนี่ The Shoppers at Marina Bay Sands เรามาครั้งแรกนะนี่ แล้วโน่นเมอร์ไลออนอยู่นู่น เมื่อวานเราอยู่ฝั่งโน้นนะวันนี้เราข้ามมาอีกฝั่งนึง แล้วเป้าหมายวันนี้คือหลุยส์วิตตองนะครับเราต้องเก็บภารกิจ ความเก๋ก็คือทำไมหลุยส์วิตตองถึงออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียวริมน้ำในขณะที่แบรนด์อื่นอยู่ในอาคารเดี๋ยวเราเข้าไปดู ตรงนี้น่านั่งมากเลยเพื่อนๆดูดิ มันเหมือนเรานั่งอยู่แบบริม ริมคลองที่อิตาลีอ่ะดูดิเรือค่อยๆ ตอนนี้วาร์ปมาที่เวนิสแล้วนะครับนี่เรือกอนโดล่า ใครสนใจอยากนั่งนั่งได้เลยเนี่ยริมคลอง เรากำลังรอเฮทีกับเปอร์เซ็นต์อาราบิก้าตรงนู้นนะที่ตรงเอ่อ ตรง shopping mall Marina Bay Sands นะครับมากันได้เลย อย่าลืมมากินเฮทีกันนะครับเป็นร้านที่คนไทยชอบที่สุดละเป็นชาอันดับหนึ่งของคนไทยแก้วนี้ หกจุดเจ็ด นะที่เป็นเงินบ้านเราก็ประมาณสองร้อย สดชื่นปะเราจะไป Marina Barrage กันปะ เราจะไป Garden by the Bay กันครับโดยใช้รถไฟสีน้ำตาลเนี่ยมาแล้ว พยายามจะไม่ขึ้นรถแท็กซี่เพื่อมันเปลืองนะแก๊ปนะเดี๋ยวเราจะลองไปรถไฟใต้ดินเลย เดี๋ยวจะให้ถ่ายเข้ามาดูบรรยากาศรถไฟว่าเป็นยังไงนะที่สิงคโปร์ ดูค่อนข้างใหม่อยู่นะสายนี้ ถ้าเพื่อนๆจะมา Marina Barrage นะครับหรือมารีเอ่อ Garden by the Bay เนี่ยให้มาสายสีน้ำตาลนะ เดี๋ยวเราขึ้นชื่อสถานีทุกคนดูนะแล้วออกทางออกหนึ่งก็จะมาเก็บสอง spot ได้เลย เดี๋ยวไปดูกันเป็นไง ว่า นี่เราจะมานี้ Marina Barrage กับ Garden by the Bay ไปที่นี่ก่อน ออกทางออกหนึ่งแล้วมันมีรถเมล์ตรงนี้น่าจะไปสายนี้สามสามหกเก้าเบอร์หนึ่ง วิดีโอวะเดี๋ยวเราพาทุกคนมาที่มา Marina Barrage นะครับ ก็คือเป็นเขื่อนเนาะนี่มีทะเลอยู่นี่ และจุดไฮไลท์ที่คนนิยมก็คือจะมาถ่ายตัวนี่ Marina Bay Sand นะครับ Garden by the Bay นะ Singapore Flyer แล้วก็นั้นคือเป็นโดม Flower Dome นะ ทุกอย่างครบจบในที่เดียว เพิ่งรู้ว่าคนสิงคโปร์ชอบเล่นว่าวอย่างนี้ เล่นกันเต็มเลย ลมเย็นมาก ตรงนี้เป็นเหมือนเนินอะเวลาดูก็จะค่อนข้างสวยอะ คนก็มาปิกนิกมาพาลูกมาวิ่งเล่นกันเยอะ ที่สำคัญอยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ด้วย ครับ ด้านหลังเราครับอลังการนะ ครบจบในที่เดียว นะ นี่ Artarai ครับ Marina Barrage มาครั้งแรกนะ อากาศดีมาก ช่วงประมาณสักหกโมงเย็น คนจะมาปิกนิกกันตรงนี้ครับ แนะนำครับหนึ่งที่ที่มาแล้วทุกคนจะได้วิวอย่างนี้เลย ครบจบที่เราจะพาทุกคนไปทาน Satay Street กันครับ Satay Street เราอยู่ที่อ่ะถ่ายเลย ตั้งใจจะมากิน Satay Street แต่เห็นราคาแล้วก็ไม่เอาดีกว่า หมูสะเต๊ะบ้านเราน่าจะอร่อย ก็เลยไม่กินมากินร้านอาหารไทยเนี่ย ร้าน เก้าเก้าเก้าด้วยนะที่ Satay Street เนี่ย จานนี้ แปดจุดเก้า จานนี้ แปดจุดเก้า เหมือนกัน มาน้ำสองเหรียญโหดมาก มาลองชิมกันดู อยากกินข้าวเหนียวมะม่วง เจอคนไทยเข้าไปทักภาษาไทยครับ เขาแถมด้วย ให้แบบเต็มลูกเลยนี่ ร้านอยู่ร้านนี้นี่ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะแถมให้แบบว่ากินแบบสะใจเลยเขาบอก ดีครับ เราทานกันเรียบร้อยนะครับที่นี่เรามาที่นี่นะ Satay Street ง่ายๆ มากันเลยครับ อร่อยด้วย ไป Satay Street ไปทางนี้นะ ใครเป็นสาวก Starbucks ชอบสะสมแก้วนะ มาที่ Starbucks Smith Street นะ เปิดถึงสี่ห้าทุ่มเลยนี่ตรงเนี้ยมีแก้วให้เราเลือกเยอะมากแล้วนี่เป็นโซนคาเฟ่นะ เด็ด ปะ China Town นะครับ อยู่ดีๆก็เป็นสาวก Chagee ไปซะงั้นนี่ แก้วใบนี้สวยนะ ราคา สามสิบเก้าจุดเก้า คิดเป็นเงินบ้านเราประมาณพันกับยี่สิบบาท ไปจริงอยู่นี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 ่ไปจริง อ่าปะไปจริงอยู่โน่น ปะลุยกันต่อ Artarai ครับ นี่ vivo สี่ทุ่มเรายังช้อปปิ้งกันจนห้างปิดเลยไม่ธรรมดาไหม